มัวแต่พูดถึงประตูลืมนึกถึงหน้าต่างที่อยู่ตรงด้านหน้า มีไหมฮะจำเป็นต้องมีหรือไม่จำเป็นต้องมี
จำเป็นต้องมี
อืม
บ้านฮวงจุ้ยที่ดีบ้านฮวงจุ้ยที่ถูกต้อง นะมันจะต้องมีหน้าต่าง ประตูเนี่ยเปรียบเสมือนปากแต่หน้าต่างเนี่ยเปรียบเสมือนตา
อ๋อ
ครับ
อืม
แล้วก็หน้าต่างเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่ให้แสงสว่างภายใน
อืม
พลังฮวงจุ้ยจะทำงานไม่ได้ แล้วฮวงจุ้ยจะเป็นฮวงจุ้ยที่ดีไม่ได้
ครับ
ถ้าไม่มีแสงสว่าง
อืม
นะ
แล้วหน้าต่างที่ใช้มันต้องเป็นหน้าต่างรูปแบบไหนยังไงกลมเหลี่ยม
หน้าต่างกลมนี่เป็นหน้าต่างที่ไม่ไม่ไม่ควรจะใช้ ครับเพราะว่ามันมีการผ่าน เคลื่อนตัวของพลังเนี่ยผ่านเข้าออกเนี่ยรวดเร็ว ซึ่งมัน ทำให้เกิดแต่เรื่องวุ่นวายและสับสน
ถ้าอย่างนั้นเราไปเห็นตึกที่ไหนก็ทำเป็นวงกลมที่อยู่ด้านหน้ามีประตูเข้าก็จริงแต่มีวงกลมวงกลมอยู่
ในลักษณะนั้นเนี่ยมันเป็นการดีไซน์
อืม
นะซึ่งพยายามที่จะเน้นให้คน ภายในนั้นนะเกิดความ active
อืม
มันขึ้นอยู่กับธุรกรรมขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่ทำภายใน
อืมฮึอืมฮึ
ไอ้วงกลมเนี่ยมันในอาคารบ้านเรือนปกติไม่ควรใช้
อืมฮึ
บ้านเรือนที่เป็นที่อยู่อาศัย
วันนี้เราพูดกันถึงเฉพาะบ้านก่อนแล้วกันนะฮะ
ครับ ถ้าเป็นตลาดหุ้นกิจการธนาคาร อ่าอันนี้ใช้ได้
อ่าฮะ
ครับมันขึ้นอยู่กับอาชีพ